ถ้าพี่คิดว่าพี่อาจจะมีความเชื่อว่าพี่มั่นใจในความจริงที่ถูกพิสูจน์มันแล้วก็ได้มันก็คือความเชื่อนะเว้ย
นั่นแหละเพราะว่าอะไรเพราะมันกองมาอยู่ตรงหน้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดสิ่งที่กูเชื่อมันไม่มีมันก็คือไม่มี แล้วสุดท้ายสิ่งที่มันเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เรียกความเชื่อมันคือความจริง
อ่า นี่แหละครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่วอ <laughs> เชื่อ มันก็จะวนไปวนมา
เออเออมัน นั่นแหละฮะ
นั่นแหละครับเพราะว่าสิ่งที่คุณเชื่อนั่นแหละทุกคนว่าคุณจะเชื่อทฤษฎีไหนเท่านั้นเอง
ก็ แต่ผมก็ยังเชื่อนะผมยังเชื่อนะ อย่ามาบอกว่าผมห้ามเชื่ออะไรนะไอ้จริงผมก็
ฮะ
มาเชื่อเพราะว่ามันเป็นมนุษย์แต่ว่า ผมไม่เชื่อว่าความเชื่อผมมันมีอยู่จริง เข้าใจไหมแต่ว่าผมเชื่อไปเพราะว่าผมเป็นมนุษย์
อืมอันนี้เข้าใจนะ เข้าใจนะเนี่ย
อย่าง มันเป็นแค่แบบ
ก็คือมีความ
การใช้ชีวิต
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าความเชื่อของตัวเองอ่ะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่มีความมีอยู่จริงอ่ะ
ใช่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง
เออ
มันจะหายไป
อันนี้เข้าใจ
ตอนที่เรารู้แจ้งแล้วอ่ะ
จะหายไปนะกูเริ่มเข้าใจแล้ว
นั่นแหละ มันก็จะแบบว่า มันเหมือนแบบ หายไปเลยอ่ะ ความ
อ่าฮะ
ที่ผ่านมากูเชื่อ
นี่ไง พี่อาจจะมองว่าความเชื่อของพี่อะมันหายไปเลยแต่ถ้าเป็นผมมองอ่ะผมจะมองว่าความเชื่อของผมอ่ะไม่ได้หายไปแต่แค่เปลี่ยน
มันเปลี่ยนเป็น นั่นแหละ
เป็นอาจความจริงที่ถูกพิสูจน์แล้วจริงกว่าเท่านั้นเองแต่ว่าความเชื่อก็ยังแค่เปลี่ยนไม่ได้หายไปนี่นะครับผมมันก็จะต่างกันที่การมองแค่ตรงนี้เอง เปลี่ยนวิชาเถอะค่ะ
ในเชิงวัฒนธรรมอะ มันก็ ดำเนินมาด้วยความเชื่อแหละ
อือฮึ
แต่ว่า นั่นแหละกูก็ยังมองว่ามันหายไป
อ่า นั่นแหละครับผม
เออ
มีคนถามว่า
เออข้อ
วงของเรานี่ชื่ออะไรครับผม
เลแบ็กอ่ะ
นั่นแหละ <laughs> กูขำ ไลฟ์นี้ไม่มีที่สิ้นสุด
อ่าฮะ เราไลฟ์มากี่นาทีแล้ววะ
เฮ้ยนานอยู่นะ
ไม่มีใครรู้ครับ ก็
เนี่ย
ถ้ามีคอนเทนต์ใหม่มาก็ อาจจะได้ร่วมแจมกับสาขาต่างๆนะครับ
แต่
ดีมากเจอคุณบอนซ์เป็นสาขาแบบ เกี่ยวกับมนุษย์ซึ่งมันก็ตรงกับหัวข้อนี้พอดี
ซึ่งกูไม่ได้เรียนนะ
ก็ เอา
<laughs> ภาษาเรียนภาษามา
เอ้ยภาษาเป็นรากเหง้าของแบบโอ้โห
ใช่
รู้บอกว่า
แต่ว่า
ทำไมมนุษย์ถึงแบบ อยู่เหนือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเลย ทั้งที่แบบอ่อน
ทำไมฮะ
มันมีการสื่อสาร มันมีคำพูดด้วยว่าจะไปล่าตอนไหนจะไปไหนกูว่าภาษา ภาษามันคือแบบ
แต่ก็ เป็นนะที่มีภาษา
อะไรนะ
แต่ก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นที่มีภาษาเหมือนกัน แต่อันนี้เห็นด้วยนะ
แต่ว่ามัน
ว่าภาษาของมนุษย์แม่ง detail เยอะกว่า
มัน detail มันเยอะแบบ
แล้ว มันเป๊ะกว่า
นัดเวลา ได้ด้วย
อ่าฮะเออ
อ่า
ใช่เรื่องอาจจะเป็นเพราะภาษาอันนี้ก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น
โอเคครับก็ ว่างอยู่ปะหรือว่า
มีอีกเหรอ
ไม่มีก็คุยกันเพลินๆเรื่องภาษาก็น่าสนใจอย่างเงี้ย
อ่า
ก็น่าคุย
อ่าฮะ
ก็ไว้
วิชาเก่าจบวิชาใหม่ก็มาแล้วอะ
วิชา ที่อันนี้ ต้องได้ฟังกัน สักคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ก็เตรียมไว้นะเรื่องภาษา กับมนุษย์
ได้ดิ
ก็จะมาพูดกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็
ครับผมทุกคน
ไม่มี ขอบคุณทุกคนมาก
อย่าลืมไป live session นะครับ